เสี่ยวหลงเปาชื่อดังชื่อร้านว่าหลายๆเสี่ยวหลงเป็นมิชลินไกด์แล้วก็ ราคาดีมาก
แล้วที่กรีดเนี่ยก็คือข้างร้านหมี่กรอบก็คือร้านของหวานตี
ค่ะจริง เดี๋ยวจะพาพี่ชมพู่ไปดูว่า
เดี๋ยวจะดูซิ
ใจจะบอบบาง
ใจจะบางอุดหนุนสินค้าเขาหรือเปล่าแต่ว่า เราต้องดูเงินในกระเป๋าด้วยพอมีลูกสองแล้วคิดเยอะโอเคไปเดี๋ยวไปดูกันสวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนคลิปนี้นะคะชมพู่จะพาไปเที่ยวเซียงไฮ้4 วัน 3 คืนจ้าเพื่อนชวนทริปด่วนถามว่าใจบางไปไหมไปสิคว้าพาสปอร์ตจองตั๋วแล้วไปกันเลยค่ะชมพู่ใช้บริการของสายการบินไทยนะคะออกดึกสุดเลยเที่ยงคืน10 นาทีนะคะเราก็ใช้บริการเราให้คุ้มเลยขึ้นเครื่องเราก็กินให้อิ่มแล้วเราจะได้หลับให้ยาวสบายสบาย4 ชั่วโมงนะทุกคนค่ะตื่นมาเนี่ยนะเราก็จะได้เห็นวิวท้องฟ้าสวยๆแบบนี้เลยโอ้โหฟ้าสวยมากทุกคนแล้วเราก็ถึงสนามบินนะคะลงจอดที่สนามบินผู่ตงค่ะเข้ามาในสนามบินก็มาลุ้นนะว่าอากาศข้างนอกมันจะเย็นสบายหรือเปล่านะทริปนี้แต่ว่าลุ้นอีกอย่างก็คือตม.จะผ่านไหมไปกันค่ะเอาล่ะตอนนี้เราผ่านตม.เซียงไฮ้เข้ามาแล้วนะคะตอนแรกเพื่อนเตือนบอกว่าโอ้ยช่วงหลังๆน้องผู้หญิงมาโดนถามเยอะอะไรเงี้ยกลัวจะโดนถามเหมือนกันแล้วเมื่อกี้คือพี่พนักงานคือมองพาสปอร์ตมองหน้ามองพาสปอร์ตมองหน้าคือ ในพาสปอร์ตไม่ได้ติดขนตาปลอม <laughs> ในพาสปอร์ตไม่ได้แต่งหน้าเยอะขนาดนี้ แต่แรกเกือบไปละ ผ่านการสั่นมาจะ ผ่านไหมเอ้าผ่านแสดงว่าการสั่นหน้าของเราก็คือ ไม่ได้ทันให้หน้าเราเปลี่ยนมากโอเคเดี๋ยวเราจะมีน้องหมี่เกี๊ยวนะคะน้องที่น่ารักของเซียงไฮ้ที่หลายๆคนเวลามาเซียงไฮ้ก็จะใช้บริการของน้องนะคะเดี๋ยวเขาจะมารับกำลังเดินทางมาเดี๋ยวเราไปเอากระเป๋าก่อนนะจ๊ะเอากระเป๋าเสร็จแล้วปุ๊บเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันเจอกันแล้วค่ะน้องเมียว
สวัสดีค่ะ
มีอยู่จริงนะคะไม่ได้ของปลอมตรงปกค่ะเดี๋ยวจะให้น้องพา
อันนี้ก็สวยตรงปกเหมือนกัน
เดี๋ยวจะให้น้องพาละลาวันนี้เป็นวันอิสระเพราะว่าเพื่อนฝูงเราเขาก็ไปดิสนีย์กันวันนี้เราไม่ไป เราจะไปหาของกินอร่อยๆเขาเรียกว่าเปลี่ยนที่กินเปลี่ยนที่ชิลเปลี่ยนที่ช็อปเดี๋ยวให้น้องพาไปแนะนำแล้วก็เดี๋ยวเช็คอินโรงแรมแล้วตอนกลางคืนจะพาไปดูวิวอยากเห็นวิวหอไข่มุก
อ่าน ได้เลยค่ะ มีที่เด็ดๆเยอะเลยค่ะ
น้องบอกวันนี้เราควรจะทำอะไรนะเราจะนั่งรถอาจจะสนามบินประมาณชั่วโมงนึง
ใช่ค่ะ
เราก็มีเขาน้องบอกมีให้เลือกมีเสี่ยวหลงเปาอร่อยกับ
เสี่ยวหลงเปา อ่าโจ๊กโจ๊กมิชลินกับเสี่ยวหลงเปามิชลิน
โจ๊ก เล่คนไทยมาชอบกินไปกินบะหมี่ปูอะไรอะไรกันอ่ะมันอร่อยไหม
อร่อย
อร่อยเหรอ
นัวแล้วก็มีร้านที่เลี่ยนแล้วก็ร้านที่ไม่เลี่ยนใช่เดี๋ยวเราจะพาไปกินวันอื่นๆเพราะว่าตอนเช้ายังไม่เปิดค่ะ
นัว โอเค
ใช่
นั้นเดี๋ยวเราขอกาแฟก่อนตอนนี้ ง่วงมากเพราะเราบินไฟดึกค่ะเราจะต้องสอยกาแฟกันซะหน่อยนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะนั่งรถไปหาของกินอร่อยๆกัน ติดตามนะจ๊ะที่รัก เราอยู่ในรถแล้วนะคะน้องเหมียวบอกว่ามีรถให้เลือกหลายแบบเนาะ จะเอาแบบว่า4ที่นั่ง6ที่นั่ง8ที่นั่งมีหมด
ค่ะ
บัสคันใหญ่ก็มี นั่งสบายมากเลยอะ
ใช่
คนขับน่ารักเชียว
คนขับพูดภาษาไทยได้ด้วย
Hi
สองสามคำ
Can you speak Thai?
你会说泰语吗？他说，
<laughs>
哦，
你说，
一点点。
你跟他说
นิดหน่อย
啊，
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
客户今天怎么样呢？
水慢慢，
啊，
老慢慢。
เออ หล่อมากๆสวยมากๆโอ้
โอ้ สอนแล้วสอนแล้ว
เออเออเออดีดีดีสวยมากๆหล่อมากๆทุกคน <laughs> เรากำลังออกจากสนามบิน
เออ
ผู่ตงใช่ไหมคะเรียกผู่ตงเซียงไฮ้ใช้เวลาประมาณ1
ใช่ค่ะปูตง
ชั่วโมง
ใช่ค่ะ
เราจะไปสอย เขาเรียกอะไรนะ
เสี่ยวหลงเปา
เสี่ยวหลงเป่ามิชลินใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
และหลังจากนั้นล่ะอะไรดีทำอะไรกันดีน้องเหมียววันนี้
เดี๋ยวจะพาไปถ่ายรูปตอนเช้าก่อน ที่ที่ ปกติมีคนแต่ว่าเราจะไปถ่ายตอนเช้าจะไม่ค่อยมีคนเยอะ
อ๋อโอเค
ใช่
ไป เดินทาง
แต่สภาพมอมแมมเพิ่งตื่นกัน
มาเหมือนพาคุณลุงแก่ๆมาเที่ยว เงาะงะเงาะแงะอะไรกันไม่รู้ จากสนามบินไปนานจิงโรดนะคะมี 5 วิธีด้วยกันค่ะนั่งรถไฟใต้ดินไปก็ได้ 1 ชั่วโมงนะอันนี้สายลุยประหยัดไม่เร่งรีบนะหรือว่ารีบหน่อยไปรถไฟแม็กเลฟค่ะออกทุกๆ20 นาทีแต่ว่าเราต้องไปต่อรถไฟและก็แท็กซี่อยู่ดีนะหรือว่าสายชิลชมเมืองเนี่ย Airport Bus ก็ได้ 1 ชั่วโมง 20 นาทีค่ะหรือว่าเอาสะดวกเลยก็นั่งแท็กซี่ไปเลย 1 ชั่วโมงหรือทุกคนจะใช้วิธีแบบชมพู่ก็ได้ก็คือเรียกกิ๊กมารับว้ายไม่ใช่ค่ะใช้รถส่วนตัวแบบนี้ก็สะดวกดีค่ะ
ไปนะ
เราอยู่กันที่ไหนคะน้องเหมียวคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ถนนหนานจิงค่ะ แล้วเราก็มากินเสี่ยวหลงเป่าชื่อดังชื่อร้านว่าหลายๆเสี่ยวหลงเป็นมิชลินไกด์แล้วก็ ราคาดีมาก พร้อมกับความอ้วนแล้วหรือยังคะพี่ชมพู่
เหมียวบอกว่าจริงๆร้านนี้คือยังไงแถวยาววันนี้คือเรามาโชคดี
จริงๆแถวยาวมาก เดี๋ยวเอารูปปักพิกัดให้ว่ามันยาวจริง
โอเค ตอนนี้กำลังต่อคิวนะคะคนก็ไม่ใช่ไม่เยอะนะเยอะเยอะอยู่เดี๋ยวเราจะเข้าไปชิมกันว่าเสี่ยวหลงเปาที่นี่มันเด็ดยังไงแต่แถวนี้ก็คือแบบร้านเยอะมากเลยนะ ร้านค้าเยอะเหมือน อารมณ์บ้านเมืองเขาแบบ สะอาดสะอ้านมากเลยอ่ะ ดีดีดี โอเคเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศแล้วเดี๋ยวชิมให้ดูกันค่ะ ร้านนี้ชมพู่ไม่อยากให้พลาดจริงๆนะคะต้องบอกว่าอาหารหลากหลายมากๆเลยนะคะมีรูปให้เราดูนะสั่งง่ายค่ะมีภาษาอังกฤษด้วยนะคะแต่ที่สำคัญสั่งรอบเดียวนะทุกคนนะให้จบไปเลยนะแล้วร้านนี้เขาได้มิชลินด้วยทุกคนป้ายการันตีนะปี 2024 2025 นะจ๊ะไปกินกันเถอะร้านเขาไม่ได้ใหญ่มากนะแต่ต้องบอกเขารันคิวเร็วมากๆเลยไปชิมกัน มาละอันแรก อารมณ์ไก่ทอดอะแต่มันก็น่าจะเป็นเครื่องเทศคือของที่เนี่ยเนาะ เผ็ดๆจะไม่เหมือนบอกว่าเผ็ดแต่แบบไม่มาก
ใช่ไม่มากค่ะ เป็นรสชาติที่แบบกุ้มกิ่มกำลังดี
อ่ะชิมค่ะคุณบอย บอยต้องชิมอันนี้เสี่ยวหลงเปาว้าวมาก ควันขโมงชงเฉงมาแล้วมาแล้วทุกอย่างมาแล้วทุกคน
โอ้มา
มาดูพร้อมๆกันไปเลย เกี๊ยว
อันนี้เกี๊ยว
อู้
เกี๊ยวของจีนจะเรียกเป็นสองอย่างคือหุ่นตุ้นกับเกี๊ยว
ลูกใหญ่แบบ
แล้วนี่เขาเรียกอะไรหุ่นตุ้นเหรอหรือเกี๊ยวก็ได้
อันนี้เรียกหุ่นตุ้นหุ่นตุ้น
ถึงเวลาชิม
อะไรนะ
ส่วนเกี๊ยว
ประมาณนั้น
หุ่นตุ้น
อร่อย
อ่ะ
คือจะบอกคนไทยแน่นอนอะน้ำซุปแบบเค็มๆออกเค็มๆแล้วหอมๆ ดูดน้ำดูดน้ำ ดูดให้มีเสียง อร่อยไหม ไม่พูด อ๋อโอเค แล้วเขาก็ไม่ดูดน้ำก่อน ผ่าน เดี๋ยวลองชิมไก่ ก็คือไก่ทอดแล้วบ้านเราแต่มีแบบเหมือนโรยผงแบบปาปริก้า แต่ข้างในเขาเหมือนหมักมาด้วยนะเนื้อไก่นิ่มข้างนอกกรอบ อร่อยทุกอย่างมาหลายๆคนสั่งหลายๆอย่างซึ่งต้องแชร์กันนะทุกคนนะ ร้านแรกของเรามิชลิน ผ่านน้องเหมียวทำดีมากน้องเหมียวบอกว่าเป็นการมาดูแลที่ไม่รู้เลยว่าจะไปไหนเพราะพี่บัวก็บอกไม่รู้เหมือนกัน ไปกันตามชิวเรื่อยๆตามเวลาที่เรากำหนดเอาไว้เราก็กินกันไปเรื่อยๆถ่ายรูป อยากทำอะไรก็ทำ ตามมาแล้วกันทุกคน อิ่มมากอุ้ยตายแล้วขอโทษค่ะ เกือบโดนรถชน เกือบแล้วเกือบแล้วอิ่มมากค่ะทุกคน ขนาดสั่งแค่3อย่างนะพวกเราตอนนี้เดี๋ยวเราจะ รอรถโปรแกรมต่อไปของเราไปไหนกันดีคะเหมียวขา
พาไปพักท้องแล้วก็ไปถ่ายรูปกันนะคะ เป็นจุดหนึ่งที่ มีทั้งคนไทยถ่ายแล้วก็ไม่ถ่าย เพราะว่ามันงัดรูปขึ้นยากแต่ว่าได้รูปออกมาคือสวยมาก
เดี๋ยวเราจะไปสอยรูปกันตรงนั้นเดี๋ยวเรารอรถกันแป๊บหนึ่งตอนนี้อยากจะบอกว่า
แน่นมาก
อยากเข้าห้องน้ำมาก ปวดฉี่มากเลยเดี๋ยวเราไปเข้าแถวนั้นนะคะโอเคไปดูกันต่อเลยทุกคน
มาพลาซ่า
เรามาแวะที่ห้างอุ้ยฝั่งนู้นคือหอไข่มุกแล้วทุกคน แต่ว่าตอนนี้เราจะไป ห้องน้ำก่อน ทำอุปทานหมู่สำเร็จตอนแรกเหมียวบอกไม่ปวด นี่นั่งมาบอกปวดฉี่ปวดฉี่เหมียวบอกปวดด้วยปวดด้วย โอเคแล้วเดี๋ยวพาไปดูวิวหอไข่มุกกันค่ะ การมาเมืองจีนนะหลายคนจะกลัวว่าห้องน้ำเป็นยังไงเฮ้ย นี่เรามาในห้าง ตรงแถวหอไข่มุกก็คือ สะอาดเวอร์ ดีมากเลยทุกคน ดี เดี๋ยวเราจะไป ถ่ายรูปหอไข่มุกกันนะจ๊ะ
สมมติว่าห้างไหนเป็นลานกว้างๆอย่างเงี้ยสามารถทำได้มีอยู่ประมาณ2-3 ที่ที่เคยเห็น
อ๋อ แต่ถ้ามีลาน
แล้วตรงนี้มัน
เขาบอกว่าตอนหน้าหนาวตรงนี้เขาจะทำเป็นแบบให้เล่นเด็กๆเล่นสเก็ต
ใช่เป็นลานสกี ถ้าเกิดมาตอนเดือนธันวามาถ่ายรูปเสร็จก็ตรงนี้จะมีเปิดให้บริการ
แล้วก็ด้านบนเขาบอกคล้ายๆตึกมหานครบ้านเราขึ้นไปแล้วจะเป็นแบบที่ถ่ายรูปเหมือนกัน
ใช่
โอ้สูงเลยแต่เราไม่ได้ขึ้นไปเราจะไปฝั่งนู้นกัน
จุดแลนด์มาร์คของคนไทยและคนจีน
นู่น แลนด์มาร์คของคนไทย และคนจีน ก็คือเราจะไปถ่ายรูปหอไข่มุกนู่นเห็นไหมไกลๆนู่น เราก็จะข้ามถนนไปโอ้ยนี่เห่า
เห่าแล้วกูหนี
เห่าห้อง
นะ
ถึงแล้วหอไข่มุกนี่เรากำลังจะเดินไปถ่ายรูปใกล้ๆนะทุกคนนะ ตรงนี้มันเหมือนเป็นสวนสาธารณะด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ ถ้าเกิดสมมติว่าตอนปลายเดือน3ตรงเนี้ยก็จะเป็นแบบเขาก็จะเปลี่ยนเป็นทิวลิปทั้งหมดเลย
อ๋อ
ใช่ เปลี่ยนเป็นดอกไม้ใบหญ้าใดๆ
เมื่อกี้ฝั่งตรงข้ามห้างที่เราไปเข้าห้องน้ำแล้วไปเดินมาเมื่อกี้ โอเคไปเดี๋ยวเราไปใกล้ๆไปใกล้ๆแต่ก็อีกแบบหนึ่งนะเนี่ยพอเรามาปกติจะไม่มีเรือเนี่ยไม่มีเรือตรงเนี้ยทุกคนมันก็จะเป็นหอไข่มุกอย่างเดียว
แค่บางคนก็บอกว่าเอ้ยมันก็ดี
ลองไปยืนเดี๋ยวถ่ายรูป
แต่พอมีเรือก็เก๋อีกแบบหนึ่งไปเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันหน่อยดีกว่า ถ่ายรูปจุดนี้สวยๆกันแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะไปถ่ายรูปกันต่อนะคะไปกันที่ตึกอู่คังค่ะทำไมเราต้องไปที่นี่นะคะต้องบอกว่าถนนอู่คังในเซียงไฮ้เนี่ยนะถนนสายนี้เป็นหนึ่งในถนนที่มีชื่อเสียงและสวยงามที่สุดในเซียงไฮ้เลยค่ะเต็มไปด้วยอาคารสไตล์ยุโรปเก่าแก่มากมายร้านค้าบูติกร้านอาหารและคาเฟ่เก๋ๆเพียบเลยจ้า โอ้โหจะบอกว่าย่านนี้เนี่ยนะมันจะเป็นโซนการตกแต่งที่แบบคนจะมาถ่ายรูปกันเยอะมากเดี๋ยวเราอยู่โซนนี้เราจะได้ยินภาษาไทยเยอะมาก <laughs> น้องเหมียวบอกมันเป็นโซนที่เหมือนยุโรปเนาะ
ใช่
เขาเรียกว่าอะไรนะคะ
อู่คังต้าโลหรือว่าตึกอู่คังค่ะ ซึ่งได้รับอิทธิพลมาจากทางฝรั่งเศส ก็เลย แล้วก็ตรงนี้สมัยก่อนก็จะมี ดารานักร้องหรือว่าคนที่มีชื่อเสียงพักอยู่ตรงด้านหลัง เราหันกล้องหน่อย นี่อันนี้
นี่แหละเดี๋ยวมาถ่ายรูปกัน
แล้วก็ข้างหลังเราก็จะมี ถ้าเกิดว่าเจอคนที่แบบถือ iPad ให้เราเนี่ยก็คือเป็นตากล้อง แล้วก็จะเสียเงินอยู่ที่รูปละ 20-30 หยวนขึ้นอยู่กับการต่อรองของแต่ละคนว่าต่อรองกันเก่งหรือเปล่า
แต่เราก็ถ่ายกันเองได้เบาๆ
ใช่ได้เหมือนกัน
มาเดี๋ยวเราถ่ายรูปกันแล้วเดี๋ยวเก็บบรรยากาศฝากแถวนี้กันค่ะ เนี่ยค่ะย่านนี้อย่างที่บอกว่าเมื่อก่อนมีดาราอาศัยอยู่เยอะมาพักแถวนี้การดีไซน์ย่านนี้ก็เลยจะเป็นแบบว่าอารมณ์เดียวกันโซนเดียวกันหมดเลยทุกคนก็คือ เหมือนอยู่ยุโรป จะมีความแบบว่า ตกแต่งไม่ว่าจะเป็นหน้าร้านหน้าบ้านอะไรเงี้ยเหมือนแบบฉาบไปด้วยความเป็นแบบ ยุโรปอะไรเงี้ยแล้วอากาศดีมากต้นไม้ตลอดทั้งเส้นเลยอ่ะ คุณก็เดินเล่นไปเมื่อกี้อยู่ในรถจะหลับนะทุกคนพี่บอยหลับไปแล้วเมื่อกี้ได้หนึ่งตื่นใช่ไหมคะ ฟื้นยังคะยัง <laughs> อุ้ยขอโทษค่ะโทษค่ะ ปึ๊บอ่ะ มันก็จะมีร้านขายของใช้เสื้อผ้า แล้วก็คาเฟ่เหมือนคาเฟ่ย่านนี้จะเยอะมากนะร้านไอติมร้านนมปั่นชาปั่น อะไรอย่างเงี้ยเยอะเลย
จักรยานปั่น
จักรยานปั่นสำล้อปั่นอะไรอ่ะ แมว น่ารักเชียว อ๋อมีมินิมาร์ทซ่อนตัวอยู่ตามซอกตามหลืบด้วย นี่อย่างเงี้ยก็จะมี เบอร์เกอร์ เอ้ยหนีห่าว
你好，
เอ้ยสำเนียงได้
你是哪里人呢？
<laughs> โอ้โห คุณต้องมีสามีจีนสักคนนะคะ
ฝากด้วยนะคะ
<laughs> โปรโมทน้องโปรโมทน้องน้องโสดน้องโสดแต่ก็เมื่อกี้สาวๆคุยกันในรถบอกว่า ยุคนี้นะ โสดก็ได้ลูก เดี๋ยวนี้สวยๆ มีเงินก็ happy เนี่ย chill มากเลยอะทุกคน บ้านเรือนเอ่ยร้านค้าเอ่ยตลอดทั้งเส้นเลยค่ะ หนุนด้านหน้าก็จะมีแบบ บ้านเนี่ยอารมณ์แบบ ร้านชา เก๋อุ้ยหอมมาก เป็นคนแพ้กาแฟจริงๆเลยจะได้กลิ่นแล้ว ขาอยากจะเดินเข้าร้าน ทั้งที่เราก็กินไปแล้วหนึ่งแก้ว เดินไปเดินไปเรื่อยๆ ไปอย่าไปดูฝั่งนู้นกัน อะไรคะคุณ
จริงๆจะเมื่อกี้จะพาไปกินร้านนี้ไอ้ตรงนู้นแหละ แต่ว่ามันไม่เปิดใช่
มันปิด วันนี้มีเรือจอดเราเข้าไม่ได้ ไปเราเดินไปดูอีกฝั่งหนึ่งค่ะ โอ้โห ทุกคนจะบอกว่าเดินเพลินมากเลยนะคะ มีร้านเปิดใหม่เก๋ๆเพียบเลย มีร้านมัทฉะชื่อดังด้วยนี่ร้านนี้พี่ชมพู่อารยาก็มานะ เราก็เดินกันไปเรื่อยๆ จนถึงจุดเช็คอินนะคะ ก็จะมีร้านต่างๆ มากมายค่ะ รวมไปถึงร้านขวัญใจดิฉันเองทุกคน ร้านของหวังเฮอร์ตี้หรือว่าดีแลนหวังนั่นเองนะคะ ด้านหน้าเดินเข้าไปจะเป็นร้านกาแฟแล้วก็มีเค้กน่ากินมากเลย เดินเข้าไปจะเป็นห้องเสื้อจริงๆเขามีชั้น2ด้วยนะ ไม่ได้ขึ้นไปแต่แค่นี้ก็ฟินแล้วค่ะ น้องบอกว่าเมื่อกี้ได้ยินชื่อเจ้าของร้านละ
หวังเฮอตี้
คุณจะพา อ้ายมาเฮอร์ตี้จะเป็นสะใภ้ตระกูลหวังทุกหวังเลย
แจ็คสันหวัง
แจ็คสันหวัง หวังเฮอร์ตี้
แล้วตอนนี้หวังอะไร
จางหลิงเฮอ
อุ้ยจางหลิงเฮอก็เขาเพิ่งเป็นพรีเซนเตอร์ น้ำผลไม้ของเราน้ำมะพร้าวมาลี ใช่
นี่เดี๋ยวเราจะตรงไปเขาจะเป็นร้านที่เป็นแลนด์มาร์คเหมือนกันก็คือน้องหมีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ คนไทยก็จะเรียกว่าเป็นหมีเกาะ ถ้าเกิดว่าอยากมาวันที่ไม่มีคน อย่างเช่นวันนี้นะคะ ก็คือวันศุกร์ แต่ถ้าเกิดว่าคนเยอะก็จะเป็นวันเสาร์หรือว่าวันอาทิตย์ บางคนรอถึง2 ชั่วโมง ใช่
แล้วที่กรีดเนี่ยก็คือข้างร้านหมีเกาะก็คือร้านของหวังเฮอร์ตี้
ค่ะตี้เดี๋ยวจะพาพี่ชมพู่ไปดูว่า
เดี๋ยวจะดูซิใจ
ใจจะบอบบาง
จะบางอุดหนุนสินค้าเขาหรือเปล่า แต่ว่า <laughs> เราต้องดูเงินในกระเป๋าด้วยพอมีลูกสองแล้วคิดเยอะ โอเคไปเดี๋ยวไปดูกัน อ่ะ คุณคะคุณต้องอธิบายทำไมเราจะเป็นอาการนี้ก็เพราะเราเดินมาไกลอยู่
ตรงนี้เราถึงแล้วข้างหลังของเรานะคะ
มาถึงแล้ว
ก็คือหมีเกาะที่คนไทยแล้วก็คนจีนมาเช็คอินกันนะคะ ถ้าเกิดว่ามาเสาร์อาทิตย์คนเยอะมากประมาณรอ 1-2 ชั่วโมง แล้วก็ร้านข้างๆนะคะ ก็คือร้านของผู้ชายของพี่ชมพู่ อย่าจิ้มผิด
หวังโฮสิเอ้ยอันไหน
อย่าจิ้ม <laughs> เดี๋ยวนี้ desirable เกินเกินเกินนี่อยู่ใต้นี้
อ๋อนี่
ใช่ร้านนี้
อ๋ออันนี้
ใช่เป็นร้านของวังเฮอร์ตี้
อุ้ยตายแล้วก็ฝั่งนู้นฉันก็เห็นรูปผู้ชายอยู่ข้างบนฉันก็นึกว่าใช่
<laughs> แล้วก็ตรงนี้กลับกล้องหน่อย
มา เจ็บเจ็บเจ็บ
นี้ก็จะมี ตรงนี้ก็จะมีแบรนด์ Adidas นะคะ แล้วก็มีเครื่องสำอางยี่ห้อที่เขาบอกว่ามีอยู่2ที่ก็คือมีซินเทนตี้แล้วก็มีที่อันฝูที่มาเปิดใหม่ก็คือฮาเม่จะเป็นเหมือนของเครื่องสำอางแบรนด์เนมที่แบบเล็กๆ จุกจิกจุกจิกอะไรอย่างเงี้ยอยู่ที่นี่ แล้วก็มีวิโก้วิโก้ที่ตอนนี้กำลังดังอยู่ในเมืองไทย เหมือนแบบทุกคนมาก็จะมาเช็คอินร้านนี้เหมือนกันเพราะว่าน้องน่ารักมาก
เนี่ยร้าน นี่ที่เป็นป้ายสีแดงนี่
อันนี้ป้ายสีแดงใช่ แล้วก็ตรงนี้ค่ะสามารถเดินได้ทั้งเส้นเลย ยาวไปเรื่อยๆเป็นแบบจุดนั่งชิลได้เลย
แต่ตอนนี้คือเราจะสิ้นสุดตรงนี้แล้วกับการเดิน <laughs> เรา ไม่ไหวเดี๋ยวเราข้ามเดี๋ยวเราถ่ายรูปแล้วเดี๋ยวข้ามไปดูกัน
ข้าม โอเค
เอ้ยนี่คือเมนูที่เราสั่งน่ารักมาก เท่าไหร่อ่ะแก้วเท่าไหร่อ่ะ
อันนี้เมนูมีเฉพาะแค่ตอนนี้เท่านั้น ก็คือวันแห่งความรักอยู่ที่แก้วละ 43 หยวน แต่ถ้าเกิดราคาปกติก็คือ
ก็ 50
20-30 หยวนเท่านั้น
น่ารัก น่ารักมากอ่ะอ้ำมาแล้วก็ทำคอนเทนต์สักนิดหนึ่งนะจ๊ะแหมไปลิซ่าหน่อยจะบอกว่ามุมนี้นะมีจุดถ่ายรูปเยอะมากเลยค่ะถ่ายกันให้ฉ่ำให้สะใจไปเลยนะทุกคนจ๋าเสร็จแล้วนะจะพาไปขึ้น rooftop ร้านอาหารที่เห็นวิวมุมสูงของหอไข่มุกและเมืองเซียงไฮ้กันค่ะ นี่ทรัฟเฟิล มาเดี๋ยวเรามาชิมกันดูแปลกตาไปเพราะว่าเราย้ายจากด้านนอก มาด้านในคือช่วงที่เรามาคุณขา มันไม่ใช่ช่วงอากาศเย็น
อะไรอย่างเงี้ย
ตึกนี้คนไทยต้องรู้จักคุณแน่ๆเลยนี่เพิ่งสร้างเสร็จนะมี4ชั้นมีขายทุกอย่าง น้องเหมียวพามาทำอะไรคะเนี่ย
พามาเอาความรวยค่ะ
สายมูห้ามพลาดเพราะว่าตรงนู้นคือน้องวัวกระทิง